สวัสดีครับพี่น้องมาชมต่อนะครับนี่เบิ้งบรรยากาศ โอ้ยโอ้ย บรรยากาศนะพี่น้อง กำลังเล็มหญ้านะพี่น้อง อยู่กลางทุ่งนะครับ กินหญ้ากลางทุ่งนะครับ ก็อยู่ที่ฝูงว่าของเสี่ยบูนลูกประโคนะครับพี่น้อง อยู่ที่ตำบลมหาสอนอำเภอบ้านมีนะครับพี่น้องจังหวัดลพบุรีนะครับ กะหลายคนถามมาว่ามีเปิดแบงบ่นะครับพี่น้องกับมีพอแบงอยู่นะครับพี่น้อง ยานมก็เริ่มต้น40,000นะครับสาวไก่ผสมก็ประมาณ65,000นะครับ สาวทองสาวหยังครับเริ่มต้น70,000นะครับพี่น้องทองแรก แม่ลูกกะ8-9 หมื่นแสนนะครับแล้วแต่ตัวนะพี่น้องแสนแสนกว่า แล้วแต่งามบ่งามสายเลือดพันธุกรรมตัวผู้ตัวแม่ลูกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับผู้ใดสนใจครีมสูนเขาลูกประโคกะ ขวดละ240 บาทนะครับเก็บเงินปลายทางไป ขวดหนึ่งเฮ็ดได้ประมาณ8ตัวฮอด10ตัวนะครับอายุที่เหมาะสมกะ5 มื้อบ่เกิน45 มื้อนะครับ ยาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับพี่น้องใส่ได้ถึงพยาธิภายนอกภายในนะครับพยาธิผิวหนังนะครับ เห็บเหาเหลือบไล่นะครับพี่น้องกากเกลื่อนนะครับหายนะพี่น้องซอยรักษาได้นะครับ ขวดละ100นะพี่น้องขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนัก300 กิโลนะครับใส่ได้ถึงว่าควายนะครับแพะแกะ ม้าสุนัขแมวนะครับพี่น้องใส่ได้เบิดนะครับตามน้ำหนักนะครับเขาก็แบ่งใส่เอา ขวดละ100นะพี่น้องขวดหนึ่งก็ส่ง ค่าส่ง50 บาทนะครับพี่น้องเก็บปลายทางก็เพิ่มอีก50 บาทนะครับ มี ยาไล่แมลงนะพี่น้องขวดละ200นะครับใส่ผาด250 EC นะครับขวดหนึ่งผสมน้ำได้30 ฮอด50 ลิตรนะครับ ฉีดพ่นตามตัวว่านะพี่น้องเป็นฝอยละอองบางๆนะครับบ่ต้องไปจี้ใส่จนเปียกนะพี่น้อง ขวดละ200พร้อมส่งนะครับขวดละ100 ซีซีนะครับพี่น้อง เก็บเงินปลายทางกับ250 บาทนะครับ มีไม้เก่าว่านะครับสแตนเลสเกรด304นะครับพี่น้อง แบบบ่เป็นสนิมนะครับ850 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ บายบายบายเดี๋ยวลงกินน้ำแล้วนะพี่น้อง คนมันสิขามคลอง ไปกินข้าวนะพี่น้องฝั่งนั้นเป็นข้าวนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ สะอ่อนนะพี่น้อง ก็เป็นฝูงงัวเลือดสูงนะครับ บางตัวก็เป็นเลือดแม่เลือดร้อยนะพี่น้อง แต่บ่ได้จดใบจดหยังนะครับ แต่ว่า พ่อนี่ใส่เลือดร้อยอยู่แล้วนะพี่น้อง ใส่เลือดร้อยประจำเลยนะครับ น้ำก็กินตามคลองตามสระนะพี่น้อง แล้วแต่โอกาสนะครับ มี FC ผู้หนึ่งนะครับ อยากให้เว้าถึงเกี่ยวกับการเป็นสัตว์งัวนะครับ มีอยู่ภาคใต้นะครับพี่น้อง FC โทรมาถามไผเขาก็บ่บอกนะครับพี่น้อง เขาขายงัวอายุหลายให้ น่าจะ10 กว่าปีแล้วนะครับ ผสม มันผสมติดยากนะครับพี่น้อง งัวเฒ่า นะครับ ซื้องัวก็ซื้อประมาณ ลูกหนึ่งลูกสองนะครับพี่น้อง มาเลี้ยงนะครับ ว่าหนึ่ง ลูกหนึ่งลูกสองก็อย่าให้ลูกเกิน เดือนนะพี่น้อง เดือนครึ่ง2 เดือนนะครับ เป็นหยังคือบ่ให้เกินนี่นะพี่น้อง คันเกินนี่ไปสิอันตรายนะครับ คันลูก5-6 เดือนนะครับ บางเทื่อเขาก็สิว่าแม่หัวแต่ทับมานะครับ บ่ทันผ่านลูกหรือ ทับได้เดือนกว่าๆบ่ได้ตรวจท้องนะครับ เขาสิขายในราคาบ่รับประกันนะครับ มันสิมีปัญหาเรื่อง งัวเป็นสัตว์ช้าแล้วมาแอบอ้างนะครับพี่น้อง งัวผสมติดยากแล้วมาแอบอ้างนะครับ หรือว่า มีปัญหาเรื่องมดลูกนะครับ มาแอบอ้างเฮานะครับ หรือเอาลูกตัวอื่นมาเสียบนะครับพี่น้อง แอบอ้างเฮา หรือ ก็เบิ่งดีๆนะพี่น้อง งัวก็ ต้องเบิ่งดีๆนะพี่น้อง บางคนเขาก็บ่ค่อยบอกบ่ค่อยแนะนำนะครับ บางคนเขาก็แนะนำดีนะครับพี่น้อง บางคนเขาก็ตั๋วเฮานะครับ ต้องระวังนะครับ ก็ต้อง เบิ่งงัวให้เป็นนะพี่น้อง เลือกงัวให้เป็นด้วยสายตาของเจ้าของนะพี่น้อง อย่ายืมสายตาผู้อื่นนะครับ คันบ่ไว้ใจกันอีหลีนะครับ คันเชื่อใจกันบ่ได้นะครับ มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว จะไปลงเขา เนาะพี่น้อง นี่นะพี่น้องข้อดี เฮ้ย มาเร็วมาเร็ว ข้ามไปแล้วนะพี่น้อง <laughs> หนังสติ๊กนะครับ ข้อดีของการมีงัวคุ้มฝูงครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งผลผลิตนะครับนี่ เต็มเลยนะครับ ได้ลูกซุปีนะพี่น้อง ปีละโตแน่นอนนะครับ บ่ต้องห่วงนะครับ ข้อดี นะครับ ลูกเต็มจังซี่แหละนะครับพี่น้อง สิ้นปีมา มาเร็วมาเร็ว ไปไปนะครับนี่ หลายคักนะครับ มาเร็ว มาเร็ว ไป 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 ไปเร็ว เร็ว เร็ว เออ ข้ามมายัง กำลังเล็มดีนะครับพี่น้อง หญ้าก็พอได้เล็มนะครับ เลี้ยงกันสี่คนนะครับพี่น้อง ปัญหาของการเลี้ยงก็คือหนึ่ง พื้นที่การเลี้ยงมันหน่อยนะพี่น้อง ของคนก็หลายนะครับ เขาพวกของปลูกเกษตรกรนะครับพี่น้อง ดูแลยากนะครับ แล้วก็ปัญหาเรื่องคนเลี้ยงนะครับพี่น้อง ลูกน้องนะครับ หายากนะพี่น้อง คนดีๆสิมาเลี้ยงงัวนี่หายากนะครับ ส่วนมากก็สิมีแต่แบบตกงานนะครับ บ่ได้ไปทางใดนะพี่น้อง บ่าวไทบ้านนะครับ หายากนะพี่น้อง คนที่มาอดทนเลี้ยงงัวได้นี่นะครับ เพราะว่ามันลำบากนะครับพี่น้อง ลำบากอีหลีนะครับ ต้องอดทนนะครับ ทนแดดทนฝนนะครับ งัวตัวนี้สิออกลูกบ่ครับเนี่ย เงื้องหางกระเซอะกระเซอะอยู่เนี่ย เดี๋ยวหัวแต่ท้ายแล้ว น่าจะท้ายนะพี่น้อง บ่ทันได้ออกดอกนะครับ เพศบ่ทันบวมนะครับ งัวสาวนะพี่น้อง งัวสาวนี่ นมบวม เพศบวมนะครับ เทื่อแรกนี่บ่ออกนะครับ เทื่อสอง เทื่อสามค่อยสิออกนะครับ มันสิบวมแล้วก็สิยุบ บวมแล้วก็สิยุบนะพี่น้อง ค่อยสิออก แต่คันงัวเคยมีลูกมาแล้วนะพี่น้อง บ่บวมหลายก็ออกนะครับพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวสิมาทางนอกนะครับ เดี๋ยวสิออกแล้วนมไข่สิบวมนะครับ โอ้ บรรยากาศนะพี่น้อง เต็มท่งเลยนะครับ ไป เดี๋ยวบ่าวม็อบก็สิย่างขึ้นไปทางรถก่อนครับ ย่างมาประมาณกิโลครึ่งนะครับพี่น้อง ย่างกลับไปอีกกิโลครึ่ง <laughs> ถือว่าไกลเติบนะครับพี่น้อง เดี๋ยวรอคัดแบ่งนะครับพี่น้อง แล้วก็สิขายนะครับ น่าจะขายหลายอยู่นะพี่น้อง น่าจะ 200 กว่าพุ้นละนะครับ เพราะว่าสิยกฝูงนะพี่น้อง สิเหลือไว้ 100 กว่าโตนะพี่น้อง พอได้เลี้ยงนะครับ นี่นะพี่น้อง เอ้ย เอ้ย ลงไปทางลุ่มพุ้นน่ะ ลงไป ลงไป สิข้ามคลองนะพี่น้อง จอบข้ามคลอง ไป ไป ลงไปเร็ว ลงไป ลูกงัวหลายหลายนะพี่น้อง นี่ เห็นแล้วประทับใจนะครับ นี่นะ มีแต่แก่ง ข้อดีนะพี่น้องของการมีพ่อคุมฝูงนะครับ ไปนะครับ เดี๋ยวบ่าวม็อบสิกลับก่อนนะครับพี่น้อง คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ